ฝากกดติดตามช่องสำรองเจมี่กันด้วยนะ และช่องไลฟ์สดใต้คอมเมนต์
จริงอะไรจริงได้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์รวมค่าบัตรเครดิตไปจัดไป super mega win กันไปจาก ห้าพัน บาท ทุนแค่ห้าสิบบาทฟาดไปฟาดไป
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรไปเรียกพ่อแม่มึงมาดูด้วยอีดอก
สวัสดีสวัสดีพบกันกับเจมี่การ่อยอย่างเช่นเคยกับ Fortune อัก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 ตารักตอกแตกเออ อะไรของกูเนี่ย อ่ะมาค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับทุนห้าสิบบาทเอาใจคนทุนน้อยนะเราเล่นทุนมากกันมาหลายวันแล้วก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวเราจะเล่นทุนน้อยหรือใครไม่มีทุนสามารถเข้ามารับเคสเคสเป็นไงล่ะเออเคสโทรศัพท์อีดอกใครใครสนใจนะอยากเล่นอยากได้อยากถอนอยากมีตังนะคะเข้ามารับโค้ดเครดิตฟรีกันได้นะเพื่อนเพียงทำกิจกรรมพลังแชร์นะแชร์ไลฟ์สดลงกลุ่ม Facebook เก้ากลุ่มนะคะหน้าเฟซตัวเองหนึ่งแชร์รับโค้ดเครดิตฟรีเอาไปปั่นกันก่อนได้เลยไม่ต้องทำ turn นะสูเออที่นี่ที่เดียวเท่านั้นบอกเลยของเรา โอ้โหอะไรมันจะดีมันจะเลิศขนาดนี้บวกกันไปดิ่งหนึ่งร้อยบาทกันก่อน bet วันนี้ก็ bet ห้าบาทนะทุนห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆกิจกรรมพลังแชร์ของเรานะเพียงแชร์ไลฟ์สดนะคะเราไลฟ์สดช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงแปดโมงเช้านะอ่าเอาใจคนนอนดึกกันด้วยนะ เพราะว่าพวกไม่มีตังค์มักจะนอนดึกเพราะว่าต้องทำงานนะคะใครที่เอ่อ อยากได้ก็เข้ามากดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะจะได้ไม่พลาดกับโปรโมชั่นดีๆกิจกรรมมากมายหรือว่าใครที่อยากทำกิจกรรมอย่างอื่นก็เข้ามากลุ่มแบรนด์กลุ่มรายของเจมี่กันก่อนได้เลยจังหวะนี้วัวกระโดดไปแล้วว่ายังไงเอ่ยคูณสิบต้องเข้า คูณสิบต้องเข้าแล้วพี่วัวของเรากระโดดทั้งทีอย่าให้เสียแรงเปล่าเออ ทุนอ่าตัวนี้ตัวแพงด้วยนะตัวแพงด้วยนะวายไหมวายวายวายเด้งเด้งเต็งเต็งเด้งเด้งเด้งดุย <laughs> ไปสวยงามคูณสิบ สวยงามห้าสิบบาทคูณสิบไป ห้าร้อยห้าร้อยเบ็ดห้าบาทเท่านั้นเธอเออรีบแตกนะรีบแตกรีบตามกันเข้ามาได้เลยจังหวะนี้บวกกันไปรัวๆบวกกันไปรัวๆเออ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ ยังไม่ไปไหนเพราะว่ายังไม่ถึงพันแต่ว่าเล่นให้ดูกันว่ามันแตกและมันได้จริงเธอมันได้จริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดกันไปอีก มา bet นี่ bet ห้าบาทเท่านั้นนะ ทุนวันนี้ของเรานะแค่ห้าสิบบาทนะคะ อ่า ลองมาเล่น bet ห้าสิบดู มา bet ห้าสิบเอาใจคนทุนน้อยสำหรับใครที่อยากได้นะ อยากโดน มีค่าข้าว ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ ลองตามได้นะ เข้ามาเลย เจมี่กระร่อยจะนำพาคุณเองนะ นี่ บอกเลยว่าเว็บของเรามันดี มันแท้ มันของแท้แน่นอนและของจริงจ้ะ เออ บางทีพูดไปแล้วก็เหมือนจะขี้โม้ คือคุณเล่นคุณไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ ตอนเนี้ย คุณแค่เสียเวลาสักนิดนึงเพื่อแลกกับเงินที่คุณจะต้องได้ เสียเวลาเข้ามากลุ่มแบรนด์หรือว่าเข้า อุ้ยคูณสิบไปสวยงามนี่ เสียเวลาแค่ทำกิจกรรมแล้วรับโค้ดเครดิตฟรีแล้วเอาไปปั่น เสียเวลาแค่นั้นไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะ เข้ามาก่อนบอกเลยว่ามันปังจริงอะไรจริงได้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์รวมค่าบัตรเครดิต ไปจัดไป super mega win กันไปจากห้าพันบาท ทุนแค่ห้าสิบบาทฟาดไปฟาดไปตอนนี้ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท โอ้โห โอ้โหกันเลยถอนสี่ดอกรอไรสำหรับใครที่อยากได้อยากโดนก็เข้ากันมานะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน bye bye จ้า